นี่ค่ะ นี่อยู่หน้าบ้านนะเนี่ยพี่น้องคะ <laughs> นี่ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าฝนมันตกว่าบรรยากาศสวยงามมากพี่น้องคะนี่ ไป โอ้ฝนตกหนักพี่น้องคะ ตกหนักเลย คุณได้ขายเด้อมืออื่น ตกแล้วพี่น้องคะเบิ้ง บรรยากาศพี่น้องคะ เราจ้าก็อยู่นี่ ปล่อยมันไหวนะพี่น้องเนาะปล่อยเอาไว้ก่อน เป็นอย่างไรเบิ่งเกลือนเลยพี่น้องคะ เกลือนเลย นี่โอเคนะพี่น้องเนาะแล้วไว้เจอกันค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ว่าฝนมันตกว่าบรรยากาศสวยงามมากพี่น้องคะนี่ อยู่ดีไม่แห้งจ้ากันเฮ็ดอีก จ้าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านจ้าล่ะค่ะเนาะโอ้โหฮ้อนพี่น้องคะ นี่เบิ่ง ต้นนี้ก็แล้วกันพี่น้องคะนี่จ้าเฮ็ดไว้เด้อพี่น้องคะนี่เฮ็ดเอ้ย เดี๋ยวจ้าจักสิลั่นไป อันนี้ก็น่าจะมีดอกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องคะนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะเด้อนี่ของสาวจ้าล่ะค่ะนี่คือรถรับส่งพี่น้องคะ รถรับส่งนี่ พร้อมปลูกแล้วนะจ้าพี่น้องคะเนาะฝนตกพอดีค่ะ ฝนตกพี่น้องคะ ตัดปักนาวแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัด พร้อมส่งนะจ้าคุณพี่นี่ค่ะรถรับส่งของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อนี่คืองานเอ้ย เดี๋ยวจะจักสิลั่นไป อันนี้ก็น่าจะมีดอกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องคะนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะเด้อนี่ เบื้องต้นนี่ก็แล้วกันพี่น้องคะนี่จ้าเฮ็ดไว้เด้อพี่น้องคะนี่เฮ็ด หอยอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดนแหละพี่น้องคะเพราะจะปลูกบักนาวเนาะพี่น้องเนาะปลูก อยู่ดีไม่แห้งจ้ากันเฮ็ดอีก จ้าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านจ้าล่ะค่ะเนาะโอ้โหฮ้อนพี่น้องคะ นี่เบิ่งดอก แต่ว่าสาวจ้าสิอยู่ในสวนนะพี่น้องเพราะนี่อยู่หน้าบ้านพอดีเด้อพี่น้อง นี่ค่ะนี่อยู่หน้าบ้านนะเนี่ยพี่น้องคะ <laughs> นี่ อยู่ดีไม่แห้งจ้ากันเฮ็ดอีก จ้าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านจ้าล่ะค่ะเนาะโอ้โหฮ้อนพี่น้องคะ นี่เบิ่งอยู่ดีไม่แห้งจ้ากันเฮ็ดอีก จ้าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านจ้าล่ะค่ะเนาะโอ้โหฮ้อนพี่น้องคะ นี่เบิ่ง เบิ่งล่ะค่ะนี่คือบรรยากาศ ลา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  สวยงามมากพี่น้องคะ เบิ่งเกลือนเลยพี่น้องคะ เกลือนเลย นี่โอเคนะพี่น้องเนาะแล้วไว้เจอกันค่ะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่โอ้แว่นตาจ้ามีตั้งแต่น้ำฝนพี่น้องค่ะพอฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เบิ่งเกลือนเลยพี่น้องค่ะ เกลือนเลย นี่โอเคนะพี่น้องเนาะแล้วไว้เจอกันค่ะ <laughs> นี่ค่ะนี่อยู่หน้าบ้านนะเนี่ยพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ ดอก แต่ว่าสาวจ๋าจะอยู่ในสวนนะพี่น้องพอนี่อยู่หน้าบ้านพอดีพี่น้องของสาวจ๋าละค่ะนี่คือรถรับส่งพี่น้องค่ะ รถรับส่งนี่ พร้อมปลูกแล้วนะจ้าพี่น้องค่ะเนาะฝนตกพอดีค่ะ ฝนตกของสาวจ๋าละค่ะนี่คือรถรับส่งพี่น้องค่ะ รถรับส่งนี่ พร้อมปลูกแล้วนะจ้าพี่น้องค่ะเนาะฝนตกพอดีค่ะ ฝนตกเออ สาวจ๋าสิลั่นลั่นไป อันนี้ก็น่าจะมีดอกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องคะนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะเด้อนี่ เนี่ยค่ะ เราเดี๋ยวหน้าไปส่งพอดีเนาะพี่น้องเนาะพอดีฝนตกค่ะ เนาะพี่น้องเนาะหนุนมาแล้วค่ะฮ่าฮ่าฝนตกพอดีพี่น้องค่ะไว้เจอกันค่ะเบิ่งเบิ่งรถบักหน้าจ้า ว่าสิตากฝนไว้พี่น้องเนาะ ตากฝนเนาะพี่น้องเนาะหนุนมาแล้วค่ะฮ่าฮ่าฝนตกพอดีพี่น้องค่ะไว้เจอกันค่ะเบิ่งเบิ่งรถบักหน้าจ้า ว่าสิตากฝนไว้พี่น้องเนาะ ตากฝน ว่าสิเอาไปส่งส่งบ่ได้หรอกพี่น้องค่ะฝนมันตกเนาะ เนี่ยค่ะอ้าวบางพี่น้องมันหนัก <laughs> หงายทวน เนี่ยค่ะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยงามไหมคะ นี่แหละค่ะคือบ้านผาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกเขาโฮมดอกพี่น้องค่ะจะให้เบิ่งไว้นี่แหละ เบิ่งค่ะเบิ่ง ฝนตกก็ดีแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งบักนาวโลนเกลื่อนอยู่ค่ะเพราะมันดกเนาะพี่น้องเนาะ เราจะว่ามันดกเดินด้วยลำแข้งพี่น้องค่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันจ้าสวัสดีจ้า เนาะพี่น้องเนาะ ว่าฝนมันตกว่าบรรยากาศสวยงามมากพี่น้องคะ ไป โอ้ฝนตกหนักพี่น้องคะ ตกหนักเลย คุณได้ค่ะเด้อมื้ออื่น ตกแล้วพี่น้องคะเบิ่ง บรรยากาศพี่น้องคะ แล้วจ้าก็อยู่พี่น้องค่ะ ตัดบักนาวแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัด พร้อมส่งนะจ้าคุณพี่นี่ค่ะรถรับส่งของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อนี่คืองาน เบื้องต้นนี่ก็แล้วกันพี่น้องคะนี่ ที่จ๋าเฮ็ดไว้เด้อพี่น้องคะนี่เฮ็ด ทำสิ่งที่เรารักพี่น้องคะรักในสิ่งที่จ๋าชอบเนาะพี่น้องเนาะจ๋าสิเฮ็ดหยังก็จ๋าคือตั้งเฮ็ดพี่น้องคะเนาะเราต้องอยู่ให้ได้พี่น้องคะเนาะอยู่ให้ได้นี่คือยัง ผลงานนะพี่น้องเด้อนี่ดูซะก่อนพี่น้องค่ะนี่ใต้ต้นบักนาวจะสิบองไว้จังสี่นะพี่น้องเนาะ นี่ ก็เอาเขาห้องดอกพี่น้องค่ะให้เบิ้ง ให้เบิ้งแหละค่ะนี่คือบรรยากาศ ลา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  สวยงามมากพี่น้องค่ะ หอยอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดนแหละพี่น้องค่ะเพราะจะปลูกบักนาวเนาะพี่น้องเนาะปลูก บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยงามไหมคะ นี่แหละค่ะคือบ้านผาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ ให้เบิ้งแหละค่ะนี่คือบรรยากาศ ลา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  สวยงามมากพี่น้องค่ะ ก็เอาเขาห้องดอกพี่น้องค่ะให้เบิ้งทำสิ่งที่เรารักพี่น้องค่ะรักในสิ่งที่จ๋าชอบเนาะพี่น้องเนาะจ๋าสิเฮ็ดหยังก็จ๋าคือตั้งเฮ็ดพี่น้องค่ะเนาะเราต้องอยู่ให้ได้พี่น้องค่ะเนาะอยู่ให้ได้เดี๋ยวไว้นี่แหละ เบิ่งค่ะเบิ่ง ฝนตกพอดีเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งบักนาวโลนเกลื่อนอยู่ค่ะเพราะมันดกเนาะพี่น้องเนาะ เราจ๋าว่ามันดก บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยงามไหมคะ นี่แหละค่ะคือบ้านผาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เดินด้วยลำแข้งพี่น้องค่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันจ้าสวัสดีจ้า เนี่ยค่ะ เราเดี๋ยวหน้าไปส่งพอดีเนาะพี่น้องเนาะพอดีฝนตกค่ะ ตกแล้วพี่น้องค่ะเบิ่ง บรรยากาศพี่น้องค่ะ เราจ้าก็อยู่นี่ จังซี่แหละพี่น้องค่ะ ชีวิตของจ๋าเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะพร้อมส่งพี่น้องค่ะนั่น พี่น้องค่ะ ตัดบักนาวแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัด พร้อมส่งนะจ้าคุณพี่นี่ค่ะรถรับส่งของสาวจ๋าเด้อพี่น้องเด้อนี่คืองานเนาะพี่น้องเนาะ ว่าฝนมันตกว่าบรรยากาศสวยงามมากพี่น้องคะนี่ เด้อพี่น้องเด้อฝนตกพอดีค่ะฝนตกเนาะโอ้โหแม่ตายละ เนี่ยค่ะ ฝนตกพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าฝนมันตกว่าบรรยากาศสวยงามมากพี่น้องคะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยงามไหมคะ นี่แหละค่ะคือบ้านผาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือยัง ผลงานนะพี่น้องเด้อนี่ดูซะก่อนพี่น้องค่ะนี่ใต้ต้นบักนาวจะสิบองไว้จังสีนะพี่น้องเนาะ นี่ ทำสิ่งที่เรารักพี่น้องค่ะรักในสิ่งที่จ๋าชอบเนาะพี่น้องเนาะจ๋าสิเฮ็ดหยังก็จ๋าคือตั้งเฮ็ดพี่น้องค่ะเนาะเราต้องอยู่ให้ได้พี่น้องค่ะเนาะอยู่ให้ได้เด้อ ว่าสิเอาไปส่งส่งบ่ได้หรอกพี่น้องค่ะฝนมันตกเนาะ เนี่ยค่ะอ้าวบางพี่น้องมันหนัก <laughs> หงายทวน เนี่ยค่ะไอ โอ้ฝนตกหนักพี่น้องค่ะ ตกหนักเลย คุณได้อค่ะเด้อมื้ออื่น ทำสิ่งที่เรารักพี่น้องค่ะรักในสิ่งที่จ๋าชอบเนาะพี่น้องเนาะจ๋าสิเฮ็ดหยังก็จ๋าคือตั้งเฮ็ดพี่น้องค่ะเนาะเราต้องอยู่ให้ได้พี่น้องค่ะเนาะอยู่ให้ได้เด้อ โอ้ฝนตกหนักพี่น้องค่ะ ตกหนักเลย คุณได้อค่ะเด้อมื้ออื่น เด้อพี่น้องเด้อฝนตกพอดีค่ะฝนตกเนาะโอ้โหแว่นตาจ้ะ เนี่ยค่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย